จตุรอาชา กับสงครามปีศาจใต้พิภพ
ตอนที่ สี่ ภาพลวงตาหรือความทรงจำ อรัญยังคงเดินทางต่อเนื่องหลังจากออกจากหมู่บ้านเข้าสู่วันที่สาม อยู่ๆ เจ้าม้ามอทิสก็หยุดอย่างกระทันหันทำเอาอรัญเสียหลัก เอนตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย เกิดอะไรขึ้นมอทิส อรัญถามด้วยน้ำเสียงร้อนใจ กองทัพปีศาจอยู่ด้านหน้าของเรานายข้าข้าว่ามันดักรอพวกเราอยู่ ท่านคิดว่าเราควรสู้หรือควรเลี่ยงเส้นทางนี้ไป ม้ามอทิสถามด้วยน้ำเสียงคึกคัก พร้อมส่ายเท้าถี่ๆอย่างตื่นเต้น ราวกับอยากจะเหยียบย่ำร่างของปีศาจนั่นในตอนนี้ นี่เจ้าอยากสู้ขนาดนั้นเลยหรือ อรัญถามด้วยน้ำเสียงรำคาญ โถนายข้า ท่านหลับไปสิบกว่าปี ข้าได้แต่กิน นอนกับช้อปปิ้ง ข้าอยากจะออกรบจะบ้า อรัญส่ายหน้า งั้นเราลองไปดูกันก่อน อรัญค่อยๆ ควบมอเทสเข้าไปในทิศทางของกองทัพปีศาจอย่างช้าๆ เมื่อเขาพ้นแนวป่า พบกับทุ่งหญ้ากว้าง เต็มไปด้วยหญ้าที่มีต้นต่ำเรียบไปกับผิวดินกำลังพลิ้วไหวไปตามแนวสายลมที่พัดผ่าน ถัดไปไม่ไกลกันนัก มีกองทัพปีศาจกว่า สองร้อย ตัว และยังมีปีศาจสาวที่มีรูปร่างตั้งแต่เอวลงมาเป็นงู และเหนือเอวขึ้นไปเป็นร่างของหญิงสาว เห็นได้ชัดจากช่วงอกที่มีเพียงแค่เกราะชิ้นเล็กปิดบังยอดภูเขาสูงทั้งสองอยู่เพียงเท่านั้น ที่ใบหน้าพบว่าเธอใส่หน้ากากโลหะเงาทำให้เธอดูยิ่งเย็นชามากขึ้นไปอีก มอทิส เราเคยเจอเจ้านั่นมาก่อนไหม อรัญถามมอทิสม้าคู่ใจของเขา มอทิสหันหน้ากลับมาเล็กน้อยพร้อมตอบว่า นั่นคือคาโลนาเธอเป็นปีศาจงูที่โหดเหี้ยม ว่ากันว่าภายใต้หน้ากากนั้นมีใบหน้าที่สวยงามอยู่ในนั้น จนต้องปกป้องใบหน้าของตัวเองด้วยหน้ากากโลหะนั่น แต่บ้างก็ว่าเธอมีหน้าตาที่น่าเกลียด จนต้องสวมหน้ากากเพื่อปิดบังใบหน้านั้นไว้ อรัญคิดตาม มอทิสพูดต่อ แต่ที่แน่ๆ เธอคือหนึ่งในแม่ทัพที่เคยยกทัพร่วมรบกับสวรรค์ในสงครามระหว่างสวรรค์และนรก ดังนั้นประมาทไม่ได้นะนายข้า พลังของเธอล่ะ พอรู้ไหม มอทิสทำหน้าสงสัย นี่ท่านกลายเป็นคนขี้กังวลไปตั้งแต่เมื่อไร ก่อนที่ท่านจะแพ้ครั้งก่อน ท่านไม่เคยสนใจข้อมูลศัตรูเลย จ้องจะใส่อย่างเดียว เดี๋ยวนี้ท่านเปลี่ยนไป จริง ๆ รอบคอบขึ้นนิดหน่อยสินะ เธอมีพลังในการสร้างภาพลวงตานะ่ะ ส่วนการโจมตีก็แขนที่ยาวและกรงเล็บคมราวกับมีด ที่สำคัญก็คือความเร็ว นายข้า อย่ามองตามัน มันใช้ดวงตาในการสร้างภาพลวงตา อรัญยิ้มตอบ ขอบใจสำหรับข้อมูลนะ งั้นเราลุยกันเถอะ ไปกันเลยมอเทส อรัญควบมอเทสตรงไปยังกองทัพปีศาจพร้อมหยิบเคียวที่หลังพร้อมสะบัด เคียวของเขาก็กางจนเต็มรูปแบบชี้เฉียงลงพื้น ขมเคียวหันไปด้านหน้าทันที เสียงแน่นๆกีบเท้าของมอทิสกระทบพื้นดังสนั่น แรงสะเทือนบนพื้นดินรู้สึกได้จากระยะไกล คาโรนาที่เห็นอรัญที่กำลังควบมอร์ทิสมุ่งหน้าเข้ามา เธอยืดร่างสูงโปร่งด้วยช่วงล่างของงูของเธอคล้ายกับงูจงอางเตรียมฉกเหยื่อ เธอชูมือขึ้นแล้วโบกไปด้านหน้าเป็นสัญญาณให้เหล่าสมุนปีศาจราว สองร้อย ตัว ภายใต้อานัตเธอ พุ่งเข้าใส่อรัญและมอร์ทิส ราวกับคลื่นมหาสมุทรที่ถาโถม ลุยเลยนั่นนายข้าเสียงของมอร์เทสตะโกนด้วยน้ำเสียงสนุกสนาน จะรออะไรอยู่เล่า อรัญตะโกนตอบ อรัญเหวี่ยงเคียวของเขาฟาดฟันเหล่าปีศาจตัวแรกที่เข้าใกล้เขาอย่างแม่นยำ ร่างของมันขาดเป็นสองท่อนจากเอวเฉียงไปถึงหัวไหล่ทำให้ปีศาจที่อยู่ใกล้ๆ ตกตะลึงชะงักไป อรัญไม่รอช้า ควงเคียวกวัดแกว่งสลับซ้ายขวาบนหลังของมอร์ทิส ขณะที่มอร์ทิสย่ำเหยียบร่างของเหล่าปีศาจด้านหน้า จนทุ่งหญ้าถูกย้อมให้สีเขียวของมันเข้มขึ้นไปอีกด้วยเลือดปีศาจ เหล่าปีศาจที่เคยโห่ร้องด้วยความคึกคะนอง เริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง ปีศาจบางตนที่เห็นความโหดร้ายของอรัญและมอร์เทส เริ่มหันหลังวิ่งหนีกระจัดกระจาย หลายตัวที่วิ่งย้อนกลับมาทางคาโลนาก็ถูกหางของคาโลนาสะบัดตีเข้าจนร่างแหลกกระจัดกระจาย ปีศาจหลายตัวที่เห็นการกระทำของคาโลนาเริ่มไม่กล้าขยับตัว พวกมันเริ่มลังเล ไม่ว่ามันจะเข้าโจมตีอรัญก็ไม่มีทางรอด กลับไปหาคาโลนาก็ถูกกำจัด พวกมันจึงยืนตะลึงอยู่กับที่ อรัญใช้ช่วงเวลานี้พุ่งหาคาโลนาจนอยู่ในระยะ อรัญก็กระโดดขึ้นบนหลังของมอร์เทส ใช้หลังของเจ้าม้ายักษ์เป็นฐานรองกระโดด เขากระโดดข้ามหัวของเหล่าปีศาจสีแดงไปหลายสิบตัว พวกมันได้แต่เงยหน้ามองตามร่างของอรัญที่ข้ามหัวของพวกมันไป อรัญลงสัมผัสพื้นที่ตำแหน่งด้านหน้าของคาโลนาในทันที หน้ากากของคาโลนาที่ทำจากโลหะเงารูปใบหน้าที่นิ่งเฉยไร้ความรู้สึก ทำให้ใบหน้าของเธอดูเย็นชามากขึ้นไปอีก เมื่อเห็นการมาเยือนของอรัญแล้ว เธอลดร่างตัวลงมาให้ความสูงไม่ต่างกับอรัญที่สูงสองเมตรกว่ามากนัก เฮเดส อย่างเจ้าไม่เคยมีความฝันเลย เราจะพาเข้าสู่ความฝันให้เอง ตอนนั้นเอง ดวงตาภายใต้หน้ากากก็ปรากฏแสงสีเขียวสว่างวาบ อรัญรู้สึกถึงสิ่งรอบตัวที่บิดเบียนและเปลี่ยนไป จากทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยซากปีศาจและพื้นที่เปียกชุ่มนองไปด้วยเลือดสีเขียวของพวกมัน กลับกลายเป็นทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยดอกไม้ และร่างเฮเดสของอรัญกลับกลายเป็นร่างของชายหนุ่มธรรมดา และในมือที่เคยถือเคียวอยู่ตอนนี้ มีเพียงจอบสำหรับทำสวนเล่มหนึ่งเท่านั้น ผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาด้วยรอยยิ้ม แล้วพูดว่า พี่คะ กว่าจะกลับมาได้ ข้ารอพี่มาตั้งนานท่านมัวแต่ไปทำสวน ไม่เคยสนใจข้าเลยนะ อรัญหยุดมองร่างของหญิงสาวสวย ผมยาวถึงกลางหลัง ผิวขาว รูปร่างเอวบางร่างน้อยที่ยืนประสานมือไว้ด้านหลังอยู่ด้านหน้าของอรัญ ก่อนยื่นช่อดอกไม้เล็กๆที่ซ่อนอยู่ด้านหลังของเธอให้กับอรัญ หนูเก็บมาให้พี่ค่ะ อรัญเอื้อมมือทั้งสองข้างโอบฝ่ามือของหญิงสาวนั้นไว้อย่างแผ่วเบา มอร์ทิสที่เห็นอรัญตกอยู่ในภวังค์มนต์สะกดของคาโลนายืนนิ่งอยู่ด้านหน้าของคาโลนาจึงพยายามแหวกวงล้อมของเหล่าปีศาจร่างแดงเข้าไปหาอรัญ ตอนนั้นคาโลนายื่นมือออกไปทางมอร์ทิส แสงสีเขียวระเบิดพุ่งออกจากมือของเธอ สร้างเป็นเขตแดนสีเขียวล้อมรอบเนินดินที่เธอและอรัญยืนอยู่ในทันที เรื่องของเราสองคนอย่ามายุ่ง คาโลนาหันหน้ากลับไปหาอรัญ เธอค่อยๆ ปลดหน้ากากโลหะของเธอออกทำให้เห็นสีหน้าของเธอได้อย่างชัดเจน สีหน้าของเธอตอนนี้ไม่ใช่สีหน้าของปีศาจที่ต้องการต่อสู้เลย แต่มันกลับดูเศร้า แม้จะไม่มีน้ำตาในดวงตาของเธอ คาโลนายื่นมือไปสัมผัสหน้าของอรัญอย่างแผ่วเบา พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา พี่คะ มอร์ทิสที่อยู่ด้านหน้ายังคงเห็นเหตุการณ์ด้านใน แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ ได้แต่ต่อสู้กำจัดเหล่าปีศาจสีแดงไปเรื่อยๆ พร้อมกับร้องตะโกนเรียกอรัญไปตลอดเวลา เฮเดส ท่านเฮเดส เฮเดสไวตื่นสักทีฟะ ในฝันของอรัญ อรัญที่จับมือของหญิงสาวที่ถือดอกไม้อยู่นั้น อรัญเอ่ยปากถามว่า เธอคือ พร้อมกับทำหน้าสงสัย ฉันคาโลนาน้องสาวพี่ไงคะ พี่จำไม่ได้เหรอ อรัญได้ยินเช่นนั้นก็ตาโตจับมือหญิงสาวแน่น ตัดมาที่โลกแห่งความเป็นจริง มอร์ทิสที่ได้มองเหตุการณ์อยู่ ขณะที่ตัวเองต่อสู้ไปด้วย ก็เห็นภาพที่แทบจะทำมันหัวใจหยุดเต้น คาโลนายกมือขึ้นง้างกรงเล็บที่คมกริบเต็มไปด้วยของเหลวที่น่าจะเป็นพิษของเธอสุดแขน ก่อนเหวี่ยงแขนที่ยาวของเธอใส่อรัญอย่างรุนแรง นายข้าตื่น เสียงของมอร์ทิสดังลั่นสนามรบ ในฝันของอรัญ อรัญที่จับมือของหญิงสาวไว้แน่น ในเวนั้นเหวี่ยงร่างของหญิงสาวลอยขึ้นฟ้า พร้อมเหวี่ยงจอบในมือของเขาเตรียมสับร่างของหญิงสาวอย่างรุนแรง พลางพูดว่า ฉันไม่มีน้องสาวเฟยฉับ เสียงคมมีคมตัดผ่านเนื้อดังสนั่นนายข้าเลือดสาดกระจายขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วค่อยๆ ตกลงมาราวกับหยาดผลสีเข้ม แขนซ้ายของคาโลนาขาดลอยขึ้นฟ้าตามแรงเคียวของอารัน นี่แกหลุดจากความฝันได้ยังไงกัน ตอนนั้นเอง คาโลนาใช้มือขวากุมที่แขนซ้ายที่ขาดไปตั้งแต่หัวไหล่ของตัวเองไว้ เลือดสีเขียวของคาโลนาเริ่มสลายตัวกลายเป็นหมอกควัน ร่างของคาโลนาเริ่มหายไปภายใต้หมอกควันที่หนาทึบขึ้นเรื่อยๆ ม่านพลังสีเขียวที่เคยมีอยู่ ก็สลายทันทีที่แขนซ้ายที่สร้างมันขาดออกจากร่างของเธอ เสียงการเลื้อยของคาโลนายังคงอยู่รอบตัวของอารัน และมันค่อยๆเบาลงจนหายไป แต่อารันยังรู้สึกได้ว่าคาโลนายังคงเคลื่อนที่อยู่รอบตัวเขาอย่างเงียบๆ เธอเริ่มใช้บอลไฟยิงใส่เขาเป็นระยะจากทิศทางแบบสุ่มทำให้หมอกควันจากฝุ่น ยิ่งบดบังการมองเห็นของเขามากขึ้นไปอีก อารันพยายามใช้ประสาทหูฟังเสียงหาตำแหน่งของคาโลนา ตอนนั้นเอง อารันเริ่มทบทวนความทรงจำของเฮเดสในอดีต อารันคิดบางอย่างได้ทันที เขาเริ่มใช้วิธีสื่อสารกันด้วยจิตระหว่างเฮเดสและอาชาของเขาที่เป็นความสามารถเฉพาะของเหล่าจตุรอาชา เฮเดส ขอไฟหน่อยม้าคู่ใจของเขาม้ามอเทสที่มองเห็นสถานการณ์อยู่แล้ว ก็วิ่งเข้าไปใกล้ตำแหน่งของอารันในทันที
อรัญคิดบางอย่างได้ในทันที เขาเริ่มใช้วิธีสื่อสารกันด้วยจิตระหว่างเฮเดสและอาชาของเขา ที่เป็นความสามารถเฉพาะของเหล่าจตุรอาชา มอทิส ขอใช้หน่อย ม้าคู่ใจของเขา ม้ามอทิสที่มองเห็นสถานการณ์อยู่แล้วก็หยุดเท้าที่กำลังย่ำปีศาจน้อยตัวสีแดงตัวหนึ่งอยู่ ก็วิ่งเข้าไปใกล้ตำแหน่งของอรัญในทันที ตอนนั้นเอง มอทิสสูดหายใจเข้าลึกจนคอย่นในด้านหลัง ก่อนคายเปลวไฟสีน้ำเงินเข้มที่ร้อนแรงหมุนวนจนเกิดเป็นลูกบอลไฟสีน้ำเงินลอยอยู่ด้านหน้าของเขา มันเริ่มเคลื่อนตัวไปยังตำแหน่งใจกลางของกลุ่มหมอกควันอย่างช้าๆ และเร่งความเร็วขึ้นจนราวกับกระสุน ฟิว ระหว่างทางที่เปลวไฟนั้นผ่าน มันเผาทุกสิ่งที่อยู่ระหว่างทางของมันจนไหม้เกรียม เมื่อมันเข้าไปถึงใจกลางการต่อสู้ซึ่งเป็นที่อยู่ของอรัญ อรัญใช้เคียวของเขาตัดผ่านลูกไฟนั้นทันที เกิดเสียงระเบิดกึกก้อง หมอกควันกระเพื่อม แต่มันกลับก็ไม่ได้จางหาย ไม่มีทางหรอกน่า คิดจะใช้แรงระเบิดพัดหมอกลวงตาของฉันงั้นเหรอ มันไม่สามารถใช้ตรรกะธรรมดาแบบนั้นได้หรอกนะ เสียงคาโลนาสะท้อนก้องอยู่ในหมอกแบบจับทิศทางไม่ได้ เปลวไฟที่แตกออกนั้นกลายเป็นสะเก็ดไฟเล็กๆ ปลิวหมุนวนอยู่ในกลุ่มหมอกควันนั้นทั่วไปหมด ราวกับหิ่งห้อยบินอ้อยอิงในยามค่ำคืน ตอนนั้นเอง คาโลนาพุ่งตัวเข้ามาหาอารันอย่างเงียบกริบ เธอใช้กรงเล็บที่คมยาวไม่ต่างจากดาบสั้นของซามูไรที่เหมือนกับว่ามันสามารถจะตัดได้ทุกสิ่ง เธอพุ่งเข้าใส่อารัน ขณะที่คาโลนาใกล้ถึงตัวอารัน อารันเหวี่ยงเคียวเป้าหมายของมันคือตัดเข้ากลางลำตัวของคาโลนาทันที คาโลนาตะลึงกับภาพที่เคียวเหวี่ยงเข้ามาหาเธอแบบไม่ลังเลและแม่นยำ เธอที่พุ่งตัวอยู่ไม่สามารถหลบมันได้ทันเสียแล้ว คมเคียวตัดผ่านช่วงร่างของเธอลึกราวสี่นิ้วจากเอวด้านขวาของเธอลากยาวไปจนหัวไหล่ด้านซ้าย มันตัดผ่านกระดูกซี่โครงของเธอออกจากกันอย่างง่ายดาย ได้ยังไงกัน ร่างของเธอตกลงบนพื้นแถบเท้าของอารัน พร้อมสีหน้าไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นของคาโลนา อารันตอบกลับคาโลนาแม้ประโยคคำถามของคาโลนาเมื่อครู่ไม่ต้องการคำตอบจริงๆ อารันตอบกลับคาโลนาแม้ประโยคคำถามของคาโลนาเมื่อครู่ไม่ต้องการคำตอบจริงๆ เธอไม่สังเกตตัวเองเลยสินะ ว่าตอนนี้ร่างกายของเธอมันไม่ต่างจากต้นคริสต์มาสเลยนะ่ะ แม้คาโลนาจะไม่เข้าใจความหมายของอารัน แต่เธอก็ยังก้มมองไปยังร่างกายของเธอที่ไม่สามารถควบคุมมันได้อีกต่อไป ซึ่งขณะนี้มันเรืองแสงสีน้ำเงินเป็นจุดๆเกือบทั้งตัว นั่นมันอะไร มันคือเศษเปลวไฟแห่งความตายของมอร์ทิส มันเป็นเปลวไฟที่จะคอยเผาไหม้จิตวิญญาณของปีศาจ ปกติแล้วหากมันสัมผัสกับอะไรมันจะระเบิดแล้วหายไป แต่มันไม่ใช่กับเคียวของฉัน เมื่อเคียวของฉันฟันมันมันจะไม่หายไปแม้จะแตกออกเป็นเศษเล็กเศษน้อย และมันจะไม่ยอมดับหากมันมีเชื้อเพลิงซึ่งคือจิตวิญญาณของปีศาจ และในตอนที่ฉันฟาดมันด้วยเคียว ให้เศษเล็กเศษน้อยของมันลอยไปกับหมอกควัน และเธอที่เคลื่อนที่ตลอดเวลา ก็ทำให้มันเกาะติดตัวเธอเต็มไปหมด เศษเล็กๆ พวกนี้แม้มันสร้างความเสียหายต่อจิตวิญญาณของเธอแทบไม่ได้เลย แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เธอไม่สังเกตเห็นมันเช่นกัน และมันก็ทำหน้าที่เหมือนไฟที่บ่งบอกตำแหน่งของเธอได้เป็นอย่างดี อารันพูดพลางมองไปที่คาโลนา คาโลนาที่ได้ยินก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงเบา แพ้ยังหมดรูป ถ้าเป็นพี่ชายสุดทึ่มของฉัน เขาคงคิดเรื่องแบบนี้ไม่ได้แน่ๆ เจ้าไม่ใช่พี่ชายข้าเป็นแน่ เจ้าต่างจากเขามากจริงๆ พี่ของข้าคงไปรอข้าที่โลกหน้าแล้วสินะ เสียงที่ดูอ่อนแรงและยอมรับความพ่ายแพ้ของเธอคือเสียงสุดท้ายของคาโลนาก่อนร่างจะค่อยๆ สลายเป็นเศษฝุ่นสีดำที่ใบหน้าของเธอมีรอยยิ้มบางๆ เมื่อพูดถึงพี่ชายที่เป็นที่รักของเธอ ฝุ่นสีดำส่วนหนึ่ง ลอยปลิวไปพร้อมกับหมอกที่ค่อยสลายตัวจากสนามรบของพวกเขา อารันคิดในใจด้วยสีหน้าฉงน มองกองฝุ่นสีดำที่เคยเป็นร่างของคาโลนาขณะที่กำลังทบทวนความคิด เอ๋ เอ๋ นี่มันอะไรเนี่ย เสียงของอารันที่มองเห็นบางสิ่งในกองเศษขี้เถ้าฝุ่น มันสะท้อนแสงเป็นเงาราวกับโลหะผัดม้วน อารันก้มตัวหยิบมันขึ้นมาอย่างไม่ลังเล เกราะส่วนมือเหรอ ลองสวมมันดูสินายข้า เสียงม้ามอร์ทิสคู่หูของเขาดังขึ้นมาโดยที่อารันไม่ทันตั้งตัว แต่ขนาดมันเล็กมากเลยนะ น่าจะเป็นของคาโรน่านะ อารันตอบกลับ ม้ามอร์ทิสมีสีหน้าเบื่อหน่ายตอบกลับอารันว่า ลองดูเถิดนายข้า ยัดยัดเข้าไป ใส่ได้ก็ใส่ ใส่ไม่ได้ก็โยนทิ้งไป ข้ารอเก็บอยู่นะ ไปขายคงได้หลายตังค์ อารันยกมันขึ้นลองสวมไปที่มือซ้ายของเขา เมื่อมันเข้าใกล้มือของเขา มันแยกตัวออกราวกับเป็นเครื่องจักรยืดขยายตัวออกจนมีขนาดใหญ่กว่ามือของเขา อารันสอดมือซ้ายของเขาเข้าไปอย่างช้าๆ ตอนนั้นเอง มันหดตัวจนมีขนาดพอดีกับมือของเขาอย่างน่าประหลาดใจ โอ้ พอดีเลยฮะ อารันพูดด้วยน้ำเสียงแปลกใจ ตอนนั้นเองภาพความทรงจำบางอย่างเหมือนมันพุ่งกระแทกไปที่หัวของเขาอย่างรวดเร็ว อารันถึงกับต้องยกมือข้างหนึ่งมาพยุงศีรษะของตัวเองไว้จากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ และเขาก็ได้รู้ว่ามันคือข้อมูลความสามารถพิเศษของเกราะส่วนมือชิ้นนี้ เกราะตัดมือของคาโลนาสามารถสร้างภาพลวงตาได้ในระยะสั้น สาม วินาที cooldown สี่ ชั่วโมง ใช้ได้หลายครั้งจนกว่าจะครบเวลา เพิ่มอัตราป้องกันและลดผลกระทบจากภาพลวงตาและการสะกดจิตของศัตรู พร้อมแจ้งเตือนเมื่อความสามารถนี้ตรวจสอบการใช้งานภาพลวงตาในพื้นที่ใกล้เคียง นี่หมกอะไรกันเนี่ย อารันส่งเสียงถามมอร์ทิส artifact นะนายข้า ก่อนหน้านี้ท่านไม่เคยยอมใช้มัน บอกว่าแค่ใช้ความสามารถของเฮเดสก็ไม่มีใครต่อกรท่านได้ แล้วสุดท้ายก็พ่ายแพ้ ครั้งนี้ข้าคิดว่าท่านควรใช้พวกมันเพิ่มพลังและความสามารถให้ตัวท่านเองนะ มอร์ทิสตอบพลางแนะนำ แล้วท่านอย่าเพิ่งดีใจไปนะ คาโลนาที่ตายไปเธอมีคู่หูเป็นปีศาจระดับสูง ที่เก่งกาจที่เคยทำลายทั้งกองร้อยสวรรค์ด้วยตัวคนเดียวมาแล้ว ข้าน้อยคิดว่าท่านต้องพบกับมันในอีกไม่ช้าเป็นแน่ นายข้า จบตอนที่ สี่
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังจนจบตอนนะครับ ทุกการรับฟังคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา และเติมกำลังใจให้เราได้ง่าย ๆ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณครับ